ไม่มี มีแต่ย้ายออกใช่ไหม กำลังจะประกาศ เออ ไม่รู้จะสอนยังไงต้องบอกว่าอดทน แล้วก็ขยันหาย
สงขลาของเรานะครับลำดับต่อไปจะได้เข้าสู่พิธีการนะครับ
ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะ ดิฉันในนามของผู้เข้าร่วมโครงการ แล้วก็ผู้ดำเนินปลัดกระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม เป็นหน่วยงานหลักจะพัฒนาทักษะในการปฏิบัติงานในด้านต่างๆ อันได้แก่การรวมทั้งทักษะพื้นฐานต่างๆ ในการปฏิบัติราชการปันจึงได้มอบหมายให้ทางกลุ่มอำนวยการพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานจังหวัดทั้ง 6 จังหวัดก็มีจังหวัดตรัง จังหวัดพัทลุง จังหวัดวิทยากรจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมด้วย แล้วก็ได้เชิญเจ้าหน้าที่
ขอให้ทุกคนได้ ตั้งใจ นะคะที่จะได้มาพบปะได้มาเรียนรู้แล้วก็ได้มาพักผ่อนไปในตัว หลังจากที่ทุกคนก็สามารถปฏิบัติ เหมือนน้องได้ นะคะเหมือนกับ
ความรู้และเพิ่มความชำนาญงาน การปฏิบัติงานพิธี หลักสูตร
สมบูรณ์ มันมีหลายๆอย่าง ก็บอกไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้น และก็ แนะนำผู้บังคับบัญชา ถามพวกเราว่าเวลาแต่งชุดขาวเนี่ย ถอดไหมคะ มัน สมมติลองไม่ถอดงานหนึ่งใช่ไหม ไปอีกงานหนึ่งว่าราชการจังหวัด ไปเป็นประธานในงานพิธีต่างๆ
เออ ไม่รู้จะสอนยังไงต้องบอกว่าอดทน แล้วก็ขยันหาย มัน กระทรวงวัฒนธรรมใช้งานเราเยอะ ไว้เห็นไม่ได้เป็นรอง นี่ถ้าไม่เกษียณก่อน เห็นความมีชีวิต ไปดูแลเพจวัดใช่ไหม ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะใครเป็นลูกจ้างเหมาก็ให้ขยันอ่านหนังสือ